ตัวโมดูลค่อนข้างน่าสนใจ ยกตัวอย่างเช่นโมดูลที่ลงทะเบียนไปก็คือ Machine Learning and IoT อันนี้เนี่ยเป็นตัววิชาที่ เนื้อหาจะไม่สามารถเรียนได้ในป.ตรีค่ะ แล้วแบบว่ามันเป็นเนื้อหาในป.โท เราก็เลยรู้สึกว่า ถ้าเราได้เรียนรู้ เนื้อหาเหล่านี้แล้วเนี่ยมันน่าจะมีประโยชน์ในการเอาไปใช้งาน ไม่ว่าจะเรื่องของการทำโปรเจกต์หรือว่าการเอาไปฝึกงานต่างๆค่ะ ตัวเวลาเนี่ยค่ะมันค่อนข้างจะ flexible เพราะว่าปกติเนี่ยถ้าเราเรียนในช่วงวันเสาร์วันจันทร์ถึงวันศุกร์บางคนอาจจะติดเรียน บางคนอาจจะติดทำงานหรือฝึกงานอย่างนี้ค่ะ แต่ว่าพอมันอยู่ในช่วงวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยมันทำให้เราสามารถเรียนรู้ได้อย่างเต็มที่โดยไม่ชนกับเวลาทำงานอะไรอย่างนี้ แล้วก็นอกจากนี้ยังมี ถ้าเกิดเรียนไม่ทันหรือต้องการทบทวน ก็ยังมีแพลตฟอร์มที่ชื่อ cu Mock ซึ่งเราสามารถนำไป เรียนรู้แล้วก็เรียนรู้นอกเวลาต่อได้ หรือก็ทบทวนในช่วงเวลาที่เราต้องการได้ค่ะ